ที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อแท้ โดนดูถูกเหยียบย่ำแบบใครจะดูถูกว่าเอ้ยกระจอก
อ้าว เอาเวลาไม่เอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยวันๆเนี่ยมันจะทำแล้วมันได้อะไรเนี่ยมาเลี้ยงแพะเนี่ย
ทำอะไรวะ ทำอย่างเงี้ยนะ ทำแล้วได้อะไรเหรอ โอ้ คำถามนี้นะทำแล้วได้อะไรนะ ใครก็ตอบไม่ได้นอกจากตัวเราเองทำแล้วได้อะไรเนี่ยมันดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนจะสำเร็จไหมเนี่ย เรานี่แหละจะตอบคำถามตัวเองได้ว่าจะสำเร็จไหมเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเราทำไปแล้ว มันไม่สำเร็จมันล้มเหลวมันไม่ได้เรื่องแบบใครบอกว่าเราไม่มีน้ำยานู่นนี่นั่นอ่ะ มันไม่มีใครแบบคลอดออกมาปั๊บแล้วแบบเก่งเลยเว้ยไม่มี พี่ไม่เคยเห็นใครแบบคลอดออกมาแล้วเดินเลยอ่ะไม่มีหรอก แต่ว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้มันต้องสำเร็จแน่นอนนี่เลย สำหรับคนที่แบบล้มเหลวท้อแท้เหนื่อยเราจะอยู่เป็นกำลังใจ เราจะพามาดู ว่า เหนื่อยเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง สักวันมันต้องสำเร็จแน่นอนถ้าเราไม่ยอมแพ้ใช่ไหม ไปเอาอาหารให้มันตามมา
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ส่วนผสมแล้วมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
ทำแล้วเราจะได้อะไร กระถินเพียวนี่กว่าเราจะได้มานี่ เหนื่อยนะไปตัดมาเนี่ยตากแดดตากฝนตากลม ไม่มีใครมากำหนดชีวิตเราได้นะว่าเราจะชนะหรือเราจะแพ้ หรือว่าเราได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องอ่ะ มีแค่ตัวเราเท่านั้นที่จะตอบคำถามเราได้ว่า ทำแล้วมันจะสำเร็จไหม อยู่ที่จิตวิญญาณหัวใจเราเลย ถ้าเราไม่ยอมแพ้สักวันแม่งสำเร็จอย่างแน่นอน ตามมา มาเร็วมาเร็วเด็กๆอาหารมาแล้ว นี่ ตามมาตามมา ดาวเรือง นี่ดาวเรือง ตอนเราซื้อมาใหม่ๆเราซื้อมา 25,000 คนก็บอกว่าผู้ซื้ออะไรมาเนี่ยไม่สมราคาเลยไม่สวยนู่นนี่นั่น นี่ไงอันนี้ก็เป็นผลจากความพยายามของเราจากที่เมื่อก่อนไม่สวย ตอนนี้เป็นไง ก็ไม่สวยเหมือนเดิมเดี๋ยวแม่งก็สวยสักวันนึงแหละ นี่เจ้าแพรวา นี่ เจ้าแพรวา ซื้อมาตั้งแต่ฟันยังไม่เหยิน ตอนนี้ฟันเหยินแล้ว โอ้ อินเดีย วันเสาร์
โอ้โห
นี่เพราะฉะนั้น
ข้าง
ใครที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อแท้ โดนดูถูกเหยียบย่ำแบบใครจะดูถูกว่าเอ้ย กระจอกยากจนทุนน้อยไม่ได้เรื่อง ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าเรายังไม่แพ้เว้ยเรายังไม่ได้ล้มเหลว คนที่จะบอกว่าเราล้มเหลวได้ก็มีแค่ตัวเรากับหัวใจเราเพราะถ้าเราไม่ยอมแพ้แม่งไม่มีทางล้มเหลว เกิดมาเป็นนักล่าฝันอยู่แล้วไม่ต้องสู้เว้ย อย่ายอม สิ่งสำคัญอ่ะแม่งไม่ได้สำคัญเลยว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรอ่ะ มันสำคัญตรงที่ว่า มึงไม่ทำอะไรเลยแต่มึงนั่งพิมพ์กันอย่างเดียวอันนี้สำคัญ แต่ถ้าเราลงมือทำแล้วอ่ะมันยังไม่สำเร็จมันยังไม่ดีอ่ะก็ไม่เป็นไร จำไว้อย่างเดียวอย่านั่งพิมพ์นั่งพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำอ่ะ นั่นแหละไม่เกิดประโยชน์ เวลาที่เราทำเราผิดหวังเราล้มเหลวอ่ะอันนั้นอ่ะไม่ได้เรียกว่าความผิดพลาดในชีวิตเว้ย แต่มันคือบทเรียนและจุดเริ่มต้นที่แบบเราจะลุกขึ้นมาสู้อ่ะ เพราะถ้าเราไม่มีความล้มเหลวไม่มีบทเรียนอ่ะ แม่งไม่ได้สู้หรอกชีวิตอ่ะ ชีวิตมันต้องสู้เท่านั้นแหละถึงจะประสบความสำเร็จอ่ะ แล้ว ถ้ายังมีฝันยังมีไฟ อย่ายอมแพ้เราต้องสู้ สักวันต้องประสบความสำเร็จน้องโม นี่เจ้ากิ่งเงิน เพราะฉะนั้นนะพี่อยากฝากไว้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแนวคิดเลยว่าสำหรับคนที่เหนื่อยคนที่ท้อ ไม่ต้องท้อไม่ต้องคิดอะไรมากใครดูถูกเราปล่อยแม่ง มีแต่ตัวเราที่จะกำหนด แล้วเราก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ นี่แหละหนทางนักสู้ ไม่ต้องซีเรียสเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ที่ผ่านแล้วเพชร ฉันว่าแล้วว่าฉันเลือกคนไม่ผิด เพื่อนซียังไงล่ะ เพื่อนซียังไงล่ะ ฉันว่าแล้วว่าฉันเลือกคนไม่ผิด เพื่อนซียังไงล่ะ ตื่อดื้อตื่อดื้อ <laughs>